เคลียร์แล้วนะ
เออ
นี่หายงอนแล้วนะเอาเรา
เคลียร์แล้ว
เกี่ยวก้อยไหมเกี่ยวก้อยไหมต้องเกี่ยวก้อยไหมต้องดีกันไหมดีกันไหม
บอกเขาสิ หายงอนแล้วนะ อันดีกันหน่อย
จะดีขึ้นแล้วนะ
ดีกันไหมต้องเกี่ยวก้อยไหม
เออ
ต้องเกี่ยวกันต้องดี
กลับมาเจอ
ชนหมัดได้ไหม
กันไหม
กันนะ
เออจับมือ
นี่คือการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างมายโป
ค่ะ เออ
พี่มายเขาอยากจะ ขอโทษทุกคนอยากขอโทษแฟนๆทุกคนที่แบบหายหน้าหายตาไปนาน
เออ เออ
ขอบคุณที่ทุกคนยังอยู่ยัง
อืม
support ตรงนี้แล้วก็ขอโทษกับหลายๆอย่างที่แบบ
อืม
อืม
อาจจะทำให้บางคนไม่สบายใจ
จ้ะ
รู้แหละว่ารักก็รักให้มากขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
อ่
เออ
อ้อนไม่ค่อยเก่งจริงๆก็คือมันเป็นเหมือนลิ้นกับฟันจริงๆมัน
า อืม
มันต้องมีบ้าง
เวลามันอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันหรือเจอกันทุกวัน
อืม ยิ่งหวั่นไหว
อืมอืมอืม
มันก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าลิ้นกระทบกัน
อ่า
พอกระทบกันก็ต้องรักษาบาดแผลลิ้นโดนฟันกัดไปหน่อยนึงมันก็
อืม
เออ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่เพราะสุดท้ายลิ้นกับฟันมันก็อยู่ด้วยกันนะครับไม่งั้นมันกินข้าวไม่อร่อย
เออเออเออ เออ
คือเราทั้งคู่ต่างโตกันแล้วแหละ
อืม
มันเลยเหมือนแบบโอเคมีการ ปรับตัวปรับความเข้าใจกันคือเรารู้สึกอะไรเราเจออะไรเราก็ไม่สามารถแบบเก็บความรู้สึกได้มากขนาดนั้นแต่วันนี้เชื่อว่าพี่มายเขาก็
อืม อืม
รับรู้แล้วเขาก็ ขอโทษแล้วก็
อืม
รู้สึกผิดต่อทุกคนเชื่อก็อยากให้แฟนๆทุกคนก็ ให้กำลังใจพี่มายในการกลับมาครั้งนี้
เปล่งประกาย
แล้วนี่คือการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างมายโป
ค่ะ เออ
พี่มายเขาอยากจะ ขอโทษทุกคนอยากขอโทษแฟนๆทุกคนที่แบบหายหน้าหายตาไปนานเพราะต่างคนต่างแบบ
เออ เออ
อ่าฮะ
ไปผ่านประสบการณ์อะไรมาโตขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
หลายคนแซวว่าหายไปไหนกันมา
เออ ให้อืม
ก็จริงๆมันมีโปรเจกต์เดี่ยวต่างคนต่างมีด้วยแล้วก็มี
จ้ะ
ค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 ฮะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ทุกคนยังอยู่ยัง
อืม
support ตรงนี้แล้วก็ขอโทษกับหลายๆอย่างที่แบบ
อืม
อืม
อาจจะทำให้บางคนไม่สบายใจ
จ้ะ
เออ
อะไรประมาณนั้นครับ
เออ เออกลับมา
แต่คนคิดถึงคู่เรามาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่
อืม
มันในรอบกี่เดือนกี่ปียังไงพี่
คิดถึง
อืม
ไมค์
จริงๆก็ประมาณครึ่งปีเนาะ
ครึ่งปีเอง
ใช่ใช่
ครึ่ง 7-8 เดือนประมาณนั้น
แล้วมันตื่นเต้นมาได้กลับมาเดินคู่กันอีกครั้ง
อืม
ตื่นเต้นครับ
หนึ่ง
ตื่นเต้นมากนะ
ตื่นเต้น
เออ
แล้วก็เมื่อกี้พี่มายขอโทษไปแล้ว
เออ
ให้
เออ
แฟนๆทุกคนก็ให้อภัยกันนะจ๊ะ
โอ
เอ้ออันไหนไหนไหนลองอ้อนลองอ้อน
เดี๋ ยวพี่มายเขายิ้มไม่สุด
นี
นี
เออ่
อันไหนล่องอ้อนแฟนๆหน่อยสิว่าเออเขาคิดถึง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงเชียร์มันดังเลยข้างหลัง
เขาก็เชียร์มวยกันอ่ะ
เออ
ครับผมงานดีออนนะครับไม่ใช่งานมวยนะครับ
อันไหนลองอ้อน อันไหนไหนลองซิลองอ้อนซิว่าเออกลับมาแล้วนะ
เออ เออเออแฟน
โอ้
อืม
ยรู้แหละว่ารักก็รักให้มากขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
อ่
เออ
อ้อนไม่ค่อยเก่งอ้อนไม่ค่อยเก่งอ้อนไม่ค่อยเก่งอ้อน
า
อ่ะแต่หลายคนก็
ไม่ค่อยเก่ง
เออ
แบบตามกระแสเขาก็ว่าเราสอง
ครับ ครับ
อืม
คนที่ห่างกันเพราะว่าเราสองคนมีอะไรกันหรือเปล่าหมายถึงว่า something กันหรือเปล่าบัตรปิดใจอะไรเล็กๆน้อยๆกันหรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อ ซกเล็กเกาเหลาต้มยำหรือเปล่า
มันมีไหมลูก
อืม
โอ้ยชมเก่งอย่างเลยวะ
ก็
ข่าว
พี่
<laughs>
ก็จริงๆผมว่าจริงๆมันเป็น
บ้านเปิดบาร์เบอร์
อืม
เรื่องของเหมือน ทั่วไปเลยลิ้นกับฟัน
จ้ะ
อ๋อ
เนาะพบกันทีไรก็
ก็
เรื่อง
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
ใหญ่
ใช่
น้ำกับไฟเจออะไรกันอะไร
น้ำกับไฟเรื่องการก็ได้
จ้ะ
ก็ดี
เอาไมค์มาเองเลยครับ
เออ <laughs>
ไม่จริงๆก็คือมันเป็นเหมือนลิ้นกับฟันคือจริงๆมัน
อืม
มันต้องมีบ้าง
เวลามันอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันหรือเจอกันทุกวัน
อืม ยิ่งหวั่นไหว
มันก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าลิ้นกระทบกัน
อ่า
พอกระทบกันก็ต้องรักษาบาดแผลลิ้นโดนฟันกัดไปหน่อยนึงก็
อืม
เออ
อืม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่เพราะสุดท้ายลิ้นกับฟันมันก็อยู่ด้วยกันนะครับไม่งั้นมันกินข้าวไม่อร่อยมันใช้ชีวิตไม่มี
เออเออเออ เออ เออ
อืม
ความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแล้วมันเคลียร์กันยังไงคะระหว่างลิ้นกับฟัน
ประมาณนั้น
เคลียร์กันยังไงจนถึงมาวันนี้
ก็คือโปว่าทุกคนคือเราทั้งคู่ต่างโตกันแล้วแหละ
อืม
มันเลยเหมือนแบบโอเคมีการ ปรับตัวปรับความเข้าใจกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นจริงๆเชื่อว่าทุกคนเห็นเพราะว่าคือในค่าย
อืม อืม
Be On Cloud เราก็อยากทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติคือเรารู้สึกอะไรเราเจออะไรเราก็ไม่สามารถแบบเก็บความรู้สึกได้มากขนาดนั้นแต่วันนี้เชื่อว่าพี่มายเขาก็
ค่ะ อืม
รับรู้แล้วเขาก็ ขอโทษแล้วก็
อืม
รู้สึกผิดต่อทุกคนเชื่อก็อยากให้แฟนๆทุกคนก็ ให้กำลังใจพี่มายในการกลับมาครั้งนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความยากที่เราจะกลับมาร่วมงานกันครั้งหนึ่ง
เออ อ่า
ครั้งนี้ก็
ก็ไม่ยากหรอกจริงๆพี่ว่าไม่ยากเพราะว่า
เออ
พี่ว่าจริงๆคือถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานหรือ
อืม
ค่ะ
ว่า
อืม
ตั้งแต่เริ่มเวลามาเนี่ยผมว่าโปก็คือเป็น partner ในการทำงานที่น่าจะดีที่สุดแหละสำหรับผมครับ
อืม เออ
ช่วงที่หายไปกังวลเรื่องแฟนคลับอะไรบ้างไงว่าเขาจะรอว่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆไม่กังวลนะครับเป็นไม่ได้กังวลว่าเขาจะหายไป
เออ
อืม
แต่ว่ากังวลว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีหรือว่า คิด
กับเรายังไง
ยังไง ไม่เชิงว่าคิดกับเรายังไงแต่คิดจะเสียใจหรือเปล่าความฝันเนี่ยคิดกับเราผมไม่ได้สนใจมากว่าเฮ้ยเขาจะมองเราลบหรือบวกแต่ว่าผมสนใจว่าเขาจะ
อืม อ่า อืมอืม
เสียใจหรือเปล่าตรงนั้นมากกว่าเพราะจริงๆมันพูดยากนะเวลามันเกิดเรื่องอะไรก็ตามว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อืม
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 โอเคหลายๆคนที่น่ารักก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่าหลายๆคนที่อาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรเงี้ยก็มีครับ
อืม อืม
อืม
ก็เรียกว่าผ่านการเคลียร์มาแล้ว
ครับ
ผ่านการเคลียร์มาแล้ว
จบแล้วเนาะ
ครับ
เคลียร์แล้วนะ
เออ
เออ
นี่หายงอนแล้วนะเอาเรา
เคลียร์แล้ว
เกี่ยวก้อยไหมเกี่ยวก้อยไหมต้องเกี่ยวก้อยไหมต้องดีกันไหมดีกันไหม
บอกเขาสิ หายงอนแล้วนะ อันดีกันหน่อย
จะดีขึ้นแล้วนะ
ดีกันไหมต้องเกี่ยวก้อยไหม
เออ
ต้องเกี่ยวต้องดีกัน
กลับมาเจอกันนะ
เออจับมือ
เออ
นี่แน่
อ่ะต่อ เออหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมีผลงานอะไรเนาะ
เออจะมีอะไรกลับมา
ผลงาน
มีครับมี
มีซีรีส์เรื่องชาย
อ่
เอาที่
ครับ
า
แบบได้ทำคู่กันชัวร์
อืม
100% ก่อนก็คือซีรีส์เรื่องชาย2568เดี๋ยว
อ่า
จ้ะ
เจอกันแน่นอนครับ
อ่า
ใช่
โอเค